รัฐบาลก็พร้อมที่จะต้องแก้ไขแต่ทำอะไรก็ตามมันก็ต้องดูด้วยงบประมาณว่าเรามีเพียงพอหรือไม่แน่นอนนะครับในสถานการณ์วันนี้มันมีหลายสถานการณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐทั้งเงินกู้ทั้งเงินงบกลางหรือเงินของกระทรวงอะไรต่างๆมันก็มีปัญหาหมดนั่นแหละผมก็ยังไม่ได้มีการ คิดจะดำเนินการในเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีการยุบสภาเรื่องต่างเพราะว่ากฎหมายมันก็ยังไม่เรียบร้อยด้วยอะไรด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าเอาทุกอย่างมาตีกันมาทั้งหมด ในเรื่องของการแก้ปัญหาราคาน้ำมันดีเซลอะไรต่างๆท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่าขณะนี้สถานการณ์น้ำมันโลกมันเป็นอย่างไร นะครับ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการเตรียมการรองรับในเรื่องของเรื่องแก๊ส เอล พี จี อีกด้วยนะครับซึ่งรัฐบาลก็พยายามทำอย่างเต็มที่ เห็นว่ารัฐบาลก็พยายามหาเงินมาเพื่อจะทำให้ราคา น้ำมันอยู่ในเกณฑ์ที่ ไม่เดือดร้อนมากนัก นะแต่ เราก็ต้องติดตามว่าต่อไปเนี่ยสถานการณ์น้ำมันโลกมันจะเป็นอย่างไร รัฐบาลก็พร้อมที่จะต้องแก้ไขแต่ทำอะไรก็ตามมันก็ต้องดูด้วยงบประมาณว่าเรามีเพียงพอหรือไม่ เพราะสิ่งต่างเหล่านี้ก็อยากจะทำเข้าใจประชาชนว่า แน่นอนนะครับในสถานการณ์วันนี้มันมีหลายสถานการณ์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย นะเพราะฉะนั้นการใช้จ่ายงบประมาณของภาครัฐทั้งเงิน กู้ทั้งเงินงบกลางหรือเงินของกระทรวงอะไรต่างๆมันก็มีปัญหาหมดนั่นแหละ นะเพราะทุกคนก็เดือดร้อนไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เข้าใจว่ารัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีก็พยายามจะทำงานอย่างเต็มที่ เรื่องสินค้าแพง วันนี้ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะเรียกมาคุยเรื่องน้ำมันปาล์มมันจะออกในรูปแบบไหนต่อไปนะครับสถานการณ์มันมัน มันมีปัญหาอยู่ที่ตรงไหนนะครับ เดิมนั้นเราก็ใช้น้ำมันปาล์มมาผสมในน้ำมันดีเซลต่างๆนะครับแต่ในเมื่อราคาน้ำมันมันสูง ในเมื่อเอาน้ำมันปาล์มมาผสมมันก็ทำให้ต้นทุนการผลิต มันสูงขึ้นนะมันก็จำเป็นต้องปรับลดบางบาง รายการลงไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามก็ยังดีใจที่ว่าสถานการณ์ น้ำมันปาล์มก็ยังอยู่ในราคาที่ดีอยู่ ความเดือดร้อนไปยังภาคประชาชนภาคผู้ผลิตหรือเกษตรกรก็คงยังไม่มากนักชื่อโดยพรรคการเมือง ที่ มี <coughs> คะแนนเสียง มากที่สุดในการจัดตั้งรัฐบาลรวมมาเป็นพรรคร่วมรัฐบาลและเสนอชื่อผมขึ้นมา แล้วก็ผ่านการพิจารณาของสว ก็มีหลายคนออกไปบิดเบือนว่า ว่าสวเนี่ยจะสืบทอดให้ผม แล้วถ้าผมพรรคที่เสนอผมเข้ามาเขาไม่ได้คะแนนเสียง <coughs> มากเพียงพอเขาจะเสนอชื่อผมได้ไหมล่ะเพราะฉะนั้นพรรคใดก็ตามที่ได้คะแนนเสียงสูงจะตั้งรัฐบาลได้ก็เป็นผู้เสนอรายชื่อขึ้นไปใครจะเป็นนายกรัฐมนตรีสวเขาก็คงไม่ขัดข้องหรอกมั้งถ้าไม่ใช่คนที่มีปัญหาแล้วก็ นะผมเองยอมรับในกติกานี้ทุกอย่างนะครับ งั้นวันนี้อย่าเอาการเมืองมาพันกันทุกเรื่องเลยผมก็ยังไม่ได้มีการ คิดจะดำเนินการในเรื่องของ ในเรื่องของอะไรล่ะ การปรับคณะรัฐมนตรีการยุบสภาเรื่องต่างเพราะว่ากฎหมายมันก็ยังไม่เรียบร้อยด้วยอะไรด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าเอาทุกอย่างมาตีกันมาทั้งหมดนะครับผมไม่ใช่คนที่ ผมรักใครชอบใครผมก็พูดไม่ได้ใช่ไหม หลายอย่างก็ต้องเก็บไว้กับตัว นะครับแล้วผมก็ได้วางอนาคตไว้มากพอสมควร นะในการทำงาน หลายเรื่องที่มันมันมัน มันเป็นปัญหาที่มันยาวนานหมักหมม ผมก็ต้องมาแก้นี่คือภาระของผมที่มันทำให้การทำงานใหม่ๆเนี่ยมันออกมาได้ช้าด้วย นะเพราะผมเข้าไปลงรายละเอียดในทุกๆเรื่องทั้งนี้เพื่อให้การทำงานมันสำเร็จรุ่งเรืองมาได้ด้วยดี มันติดขัดตรงไหนอะไรที่นายกรัฐมนตรีจะดูแลได้ช่วยเหลือได้กำกับได้สั่งการเพิ่มเติมได้นายกก็ไม่เคยว่างเว้นจากการทำงานลักษณะเช่นนี้นะ